สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ เก้าสิบหก ท้องฟ้าและดินแดนทันทีที่เขาเข้าสู่ในรีโมเทเนสวังวนหลัวเฟิงเขารู้สึกเหมือนถูกจับอยู่ใต้เม็ดหิน ร่างกายของเขาแตกใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว กระแสเพียงอย่างเดียวจะทำลายล้างฉัน หลัวเฟิงตระหนักและหวาดกลัวเขาตกลงไปในพื้นลับ สู้ มันเป็นโลกที่สวยงามภายในดวงดาวผนึก ลำแสงสีทองส่องประกายผ่านท้องฟ้าเหนือพื้นดินแข็งไร้ขอบเขต หลัวเฟิงรวมจิตใจของเขากับดาวผนึกและใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อตรวจจับโลกภายนอกกรอบดาว มันเหมือนกับรูหนอนของพื้นที่ลับ หลัวเฟิงคิด ก่อนหน้านี้มีรูหนอนส่งไปที่สระห้าสี และโชคดีที่เขาได้รับสเปซฮาร์ด เอาละฉันอยู่นี่แล้ว เขาพูด แต่เมื่อหลัวเฟิงรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมเริ่มนิ่ง เขาตรวจสอบโลกภายนอกและหัวใจของเขาก็เต้นผิดจังหวะ เขาสัมผัสได้ถึงกองทัพที่ก่อตัวขึ้นจากรูปแบบชีวิตของเผ่าพันธุ์อื่นๆอย่างชัดเจนทุกคนล้วนมีร่างกายสีแดงแข็งแรงและมีเขาเปื้อนเลือดดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับอัศวินแห่งจักรวาลที่ไล่ตามจักรพรรดิกระจก กลุ่มนักรบที่อยู่ใกล้ประตูวังวนที่สุดก็บินเข้าหาใกล้ดาวผนึก หือ ของมีค่า คนหนึ่งกล่าวว่า มันมีค่าอะไร เมื่อพวกเขารู้สึกถึงพลังวิญญาณที่ไหลผ่านร่างกายของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดเริ่มคำรามอย่างโกรธจัด ผู้บุกรุกจากเผ่าพันธุ์อื่น เผ่าพันธุ์อื่นบุกรุก สู้ ชายเกราะเงินปีกสีเงิน หลัวเฟิงมองไปรอบๆและเห็นนักรบสามร้อยคนทุกคนเป็นนักสู้ที่ไม่มีวันตาย ผู้นำมีพลังงานที่ทรงพลังมากจนเขาอาจเป็นจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพัน หลัวเฟิงรู้สึกมึนงงแม้แต่เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ไม่มีความสามารถในการส่งนักสู้อมตะสามร้อยคนเพื่อปกป้องพื้นที่ สำหรับกลุ่มที่ประจำการอยู่ที่นี่แข็งแกร่งมาก เขาคิดมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจตามความรู้ของฉันเกี่ยวกับสถานที่นี้ นี่ไม่ใช่วังวนเก้าความห่างไกลเพียงแห่งเดียวในมหาสมุทรอันห่างไกลเก้าแห่ง ฉันสงสัยว่าพวกเขาทั้งหมดได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนา นักรบที่มีเขาเลือดจำนวนมากเริ่มกระตือรือร้น เหมือนผู้ล่าเหยื่อ ขอโทษ หลัวเฟิงกล่าว อยู่ไม่ได้แล้ว สู้ หลัวเฟิงส่ายปีกและเริ่มบินออกไป ผู้บุกรุก หนึ่งในนั้นคำราม เร็วเข้า ไปตามเขา กัปตันตะโกน ทีมแรกและทีมที่สองตามผมมา ทีมที่สามอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นเงาสีเลือดคนหนึ่งก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้า คำรามและวิ่งไปทางหลัวเฟิง ทันทีที่หลัวเฟิงฝ่ามหาสมุทรเขารู้สึกถึงความแตกต่างโดยสิ้นเชิงระหว่างโลกภายนอกกับท้องฟ้าและแผ่นดิน ซึ่งแตกต่างจากเขตอื่นๆในใน Remoteness Space ดวงดาวส่องแสงบนท้องฟ้าและหมอกสีเลือดพร่ามัวแทรกซึมอยู่ในอากาศทำให้ท้องฟ้าและผืนดินนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้ ความต้านทานแข็งแกร่งมาก ทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าพลังประหลาดที่นี่หยุดระลอกคลื่นของอวกาศได้อย่างสมบูรณ์ ไม่มีการเคลื่อนย้าย เขาพึมพำด้วยความไม่เชื่อ ไม่มีการขนส่งประเทศพระเจ้าเทเลพอรส ในที่สุดหลัวเฟิงก็เข้าใจว่าทำไมแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ระดับอัศวินแห่งจักรวาลก็ไม่สามารถมาถึงที่นี่ได้ด้วยการผ่านทางวังวนทั้งเก้าเท่านั้น teleportation และ God Country Transportation เป็นไปไม่ได้ หอน ห้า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  เสียงหัวเราะดังลั่นเขามองกลับไปเห็นร่างเลือดจำนวนมากพุ่งเข้ามาหาเขา ผู้บุกรุกจากนอก กัปตันคำราม ท้องฟ้าและผืนดินนี้เป็นของเผ่าพันธุ์ของเรา หลัวเฟิงสามารถสัมผัสได้ถึงหมอกสีเลือดที่กดทับระลอกคลื่นอวกาศ เฮง ปีกฉีหอวู่ของเขาฉีกไปในอากาศทำให้เกิดความปั่นป่วนในอวกาศขณะที่ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้น และเขาก็บินออกไปในระยะไกล นักรบทำได้เพียงมองดูผู้บุกรุกที่บินออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆในไม่ช้าเขาก็กลายเป็นจุดสีเงินเล็กๆแล้วก็หายวับไปพวกเขายืนอยู่ตรงนั้นงงงวยและจ้องมองกันและกัน เขาไปเร็วอย่างนี้ได้ยังไง พวกเขาถามกัน เขาเป็นเพียงนักสู้ที่ไม่มีวันตายจากเผ่าพันธุ์อื่น เขาจะเร็วกว่าเราที่นี่ในบ้านเกิดของเราได้อย่างไร นักรบอมตะสามร้อยคนไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนี้ พวกเขามีประสบการณ์สูงในการรับมือกับผู้รุกรานจากข้างนอก ความเร็วของนักสู้ที่ไม่มีวันตายของเผ่าพันธุ์อื่นมักจะลดลงอย่างรวดเร็วเสมอเมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านเกิดของพวกเขา ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถจัดการกับผู้บุกรุกได้อย่างง่ายดาย หากเป็นอัศวินแห่งจักรวาลพวกเขาจะรายงานทันทีและขอให้อัศวินแห่งจักรวาลในเผ่าพันธุ์ของพวกเขาจัดการเรื่องนี้ แต่คนนี้เป็นเพียงนักสู้อมตะธรรมดาเท่านั้น ไอ้บ้า เสียงคำรามของเหล่านักรบผู้กระหายเลือดที่ใหญ่ที่สุด เราปล่อยให้นักสู้อมตะจากเผ่าพันธุ์อื่นหนีไป เหล่านักรบมองไปยังกัปตันของพวกเขา เราควรทำอย่างไรกัปตัน ร่างกำยำคำราม เรารายงานสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอน เว้นแต่เจ้าอยากตาย ดวงดาวส่องแสงบนท้องฟ้าหรี่ลงด้วยหมอกสีเลือดที่ลอยอยู่เหนือแผ่นดิน ภูเขาลำธารและป่าไม้ปกคลุมแผ่นดินเมื่อหลัวเฟิงรู้สึกมั่นใจว่าเขาได้หลบเลี่ยงนักรบสามร้อยคนแล้วเขาก็ชะงักและมองไปรอบๆ โลกที่กว้างใหญ่เช่นนี้ เขากล่าว ฉันบินมา หกพัน ล้านไมล์แล้วและยังไม่เคยเจอสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นเลย เผ่าพันธุ์นี้ต้องมีสิ่งมีชีวิตจำนวนน้อย แต่พวกมันล้วนทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ เขานั่งลง ไม่สามารถ teleport และไม่มีการเดินทางผ่านของ God Country เขาคิดซึ่งหมายความว่าฉันไม่สามารถออกจากที่นี่ ทั้งหมดที่ฉันทำได้คือรอที่จะถูกฆ่าโดยเผ่าพันธุ์นี้เหมือนลูกแกะที่รอการฆ่า หลัวเฟิงตรวจสอบพิกัดของเขาและพบว่าน่าแปลกที่ท้องฟ้าและแผ่นดินนี้อยู่ที่ก้นมหาสมุทรในรีโมเทเนส ฉันอยู่ที่ใจกลางของในรีโมเทเนส Ocean เขาพึมพำกับตัวเอง ตามพิกัดของฉันมันยังคงอยู่ใน Nine Remoteness Space แม้ว่าฉันจะ teleport ตัวเองไม่ได้ แต่ร่างกายโมชาของฉันก็สามารถใช้เทคนิคพรสวรรค์ของเขาเพื่อเข้าไปได้เขาคิดตราบใดที่ร่างกายของโมชาไม่ถูกล่าด้วยเขาควรจะสามารถมาที่นี่ได้โดยไม่มีปัญหาใดๆ ฉันจะรอที่นี่ก่อน เขากล่าว ร่างของโมชานั้นลอยอยู่บนเส้นทางสู่ต้นไม้โลกมาเป็นเวลานาน และเหลือเวลาเพียงหนึ่งเดือนก่อนที่เขาจะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายของภารกิจ หลัวเฟิงไตร่ตรองสถานการณ์อยู่ครู่หนึ่งและสรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเขาอยู่เหนือการควบคุมของเขาแล้ว ในขณะที่เขามั่นใจว่าร่างกายของโมชาจะได้รับกิ่งไม้และใบไม้ของต้นไม้โลกในครั้งนี้ ตอนนี้เรายอมแพ้ไม่ได้ เขาตัดสินใจ นอกจากนี้ไม่รับประกันการหลบหนีแม้ว่าร่างกายของโมชาจะเข้าไปตอนนี้ฉันต้องติดต่อกับอาจารย์ก่อน หลัวเฟิงเชื่อมต่อกับผู้นำ Primal Chaos City ผ่านจักรวาลเสมือนจริง และในเวลาเดียวกันสมาชิกของเผ่าพันธุ์พื้นเมืองกำลังสื่อสารกันผ่านโลกเสมือนจริงเหมือนกัน เฉพาะโลกเสมือนจริงที่พวกเขาตั้งขึ้นใน Nine Remoteness Space ในวังอันโออาในเมืองโบราณที่ใจกลางของ Nine Remoteness Space อัศวินแห่งจักรวาลชุดเกราะสีดำแข็งแกร่งคำรามด้วยความโกรธ ผู้บุกรุกจากข้างนอก เจ้าไม่สามารถจับนักสู้ที่ไม่มีวันตายจากเผ่าพันธุ์อื่น งั้นตามข้ามาลูกๆของข้า ครับท่านแม่ทัพ อัศวินแห่งจักรวาลผู้แข็งแกร่งนำทีมนักรบชั้นยอดสิบคนบินออกจากเมือง เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของอัศวินแห่งจักรวาล ร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาสั่นเทาก่อนที่เขาจะหยุด และนักรบที่อยู่ข้างหลังเขาก็เดินตามเขาไป นักรบพูดอย่างสับสน นั่นคือเจ้าชาย อัศวินแห่งจักรวาลผู้แข็งแกร่งกล่าวด้วยเสียงทุ้มลึก เจ้าชาย นักรบชั้นยอดระดับกัปตันทั้งสิบคน พวกเขาเริ่มคร่ำครวญอย่างรวดเร็วพร้อมกับนายพลของพวกเขาในขณะที่สัตว์นับสิบตัวบินออกจากวังที่สูงตระหง่านที่สุดของเมืองโบราณในระยะไกล สามคนนั้นทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขามาถึงกลุ่มในเวลาไม่นาน ฝ่าบาท แม่ทัพระดับอัศวินแห่งจักรวาลกล่าวพร้อมโค้งคำนับเพื่อแสดงความเคารพ ฝ่าบาท นักรบทั้งสิบที่อยู่ข้างหลังเขาดังก้องขณะที่พวกเขาคุกเข่า หัวหน้าของสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งมาถึงมีใบหน้าหล่อเหลาที่มีรอยสลักสีแดง เขาสวมชุดเกราะสีทองและสีแดงอันวิจิตรตระการตา ปล่อยคลื่นระลอกคลื่นอันทรงพลังซึ่งมาจากสมบัติที่แท้จริงเท่านั้น เขาเป็นเจ้าชายและเขาแตกต่างจากคนอื่นๆในเผ่าพันธุ์ของเขาเขาดูราวกับว่าเขามาจากเผ่าพันธุ์อื่นโดยสิ้นเชิง แม่ทัพหมาหมาโตวอ เจ้าชายตรัสด้วยน้ำเสียงที่ยุติธรรม ฉันได้ยินมาว่าทีมภายใต้คำสั่งของคุณพบผู้บุกรุกจากข้างนอก เขาเป็นเพียงนักสู้ที่ไม่มีวันตาย แต่เขาสามารถหลบหนีทีมของคุณได้ ใช่ฝ่าบาท นายพลผู้แข็งแกร่งตอบด้วยความเคารพ น่าสนใจ เจ้าชายกล่าวต่อ นักสู้อมตะที่มีพลังเช่นนั้น ฉันได้ยินมาว่าทายาทในโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ มีนักสู้อมตะบางคนแข็งแกร่ง ท่านมีพลังอยู่ยงคงกระพันฝ่าบาท แม่ทัพมาโตวอตอบ ผู้บุกรุกคนนั้นไม่เหมาะกับคุณ เราไม่สามารถดูถูกเผ่าพันธุ์อื่นได้ เจ้าชายตรัสนำทางไปไปล่านักสู้ผู้อมตะจากเผ่าพันธุ์อื่นกันเถอะ เออนายพลผู้แข็งแกร่งมึนงง เธอกลัวฉันเจออันตรายเหรอ เจ้าชายถาม ไม่ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นฝ่าบาท นายพลตอบ ฮึมพี่น้องหนึ่งร้อยเจ็ดคนของฉันทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่ เจ้าชายตรัสอย่างมั่นใจ อันตรายแค่ไหนไปเถอะ ใช่ฝ่าบาท แม่ทัพกล่าวโดยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปฏิบัติตามคำสั่ง สู้ สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้ออกไปตามล่านักสู้อมตะผู้นี้พร้อมกับเจ้าชายของพวกเขา